สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่ม ทุกสมาชิกที่กำลังรับชมทาง YouTube นะครับผม วันนี้เราจะมาดูข้าวกข61อายุ80วัน อายุ80วันนะครับผม หลังจาก ฝนตกวันนี้ทั้งวัน นะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวัน ก็ตกมา 3-4 รอบนะครับผม โดยเฉพาะในเมืองหนักมากๆวันนี้เลยพามาดูข้าวกข6ในช่วงอายุ80วัน กับวันที่ฝนตกนะครับผมมาเช็คดู ระดับน้ำด้วยนะครับผมว่า ฝนตกวันนี้ได้ระดับน้ำขนาดไหน นะครับผมโดยเฉพาะบางจุดที่เราต้องการน้ำนะครับ ก็ วันสองวันนี้ก็ตกมาโปรยๆนะครับผมก็ไม่เชิงตกหนัก แต่วันนี้ ตกหนักนะครับตั้งรอบแรกก็ตั้งแต่ช่วงสายๆ 10 โมง 11 โมงเช้านะครับผม เรามาดูระดับน้ำกัน จริงก็ ระดับน้ำนี่นะครับก็ได้น้ำ ทั่วถึงกันเลย นะครับโดยเฉพาะแปลงนี้จริงๆแล้วคือ ก็เป็น บิ่งบนเนาะที่เริ่มเหลืองแล้ว ก็เริ่มก็เรียกว่าผลิตแป้งผลิตน้ำนม เริ่ม เหลือง เขาเรียกว่ารวงเริ่มงง ก็จริงๆก็ถ้าเป็นระดับนี้เราก็ไม่ต้องการน้ำแล้วนะครับผม ก็เรียกว่า ระดับนี้ ส่วนมากถ้าพื้นที่มีน้ำเราก็จะเริ่มปล่อยน้ำออก นะครับผม แต่วันนี้ฝนฟ้ามา ก็ เป็นผลดีของอีกบางจุดนะครับผมที่ จะถอดรวงมาที่หลังที่กำลังผลิตแป้งผลิตน้ำนมนะครับผม อย่างบิ่งนี้ก็ เนี่ยครับก็กำลังผลิตแป้งผลิตน้ำนมเลย ก็ดับน้ำก็โอเคครับผมถ้า ในช่วง ที่กำลังผลิตแป้งผลิตน้ำนม ถอดรวงมา 100% แล้วนะครับ ถ้าระดับน้ำนี้อยู่ขนาดนี้ก็ถือว่า เขาเรียกว่า ก็กำลังพอดีนะครับผมระดับน้ำนี้กว่าจะผลิตแป้งผลิตน้ำนม นะครับผมก็น่าจะอาทิตย์กว่าๆก็ น้ำก็กำลังจะแห้งพอดี นะครับผม ก็ถือว่าตกหนักนะครับ3รอบเนี่ยหนักเลย ก็ถือว่า บิ่งนี้คือเป็นบิ่ง ถ้าบิ่งล่างแต่ก็เป็น พื้นที่ที่ปรับไม่เสมอก็สูงกว่า ก็ยังถือว่ามีน้ำขัง ก็น้ำเยอะเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าน้อย ถือว่าได้น้ำเยอะเลย ครับ ฝนมารอบนี้ในวันนี้นะครับผมน่าจะเป็นหลายพื้นที่ ทุกภูมิภาคนะครับผม หลายพื้นที่ก็ กรมอุตุก็ได้แจ้งเตือนไปว่าอาจจะฝนฟ้าจะลมแรง อาจจะหนักนะครับอาจจะสร้างความเสียหายได้ นะครับผมแต่อย่างของ บ้านสวนก็ยังโชคดีหน่อยไม่ค่อยมีลมนะครับผมก็มาแต่ฝน แรงมาเลยครับลมมีน้อย ป่าก็ไม่ค่อยจะร้อง นะครับผมก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนฟ้ามาแล้วก็ บางจุดเราก็ต้องการนะครับผมแต่ถ้า ใกล้ๆจะได้เกี่ยวนี่ก็ <laughs> ถ้าคือถ้าฝนฟ้ายังมารูปแบบนี้ก็ถือว่า ก็จะ ต้องคิดหนักกันหน่อยถือว่า จะเรียกว่าต้องรอลุ้นว่า จะสร้างความเสียหายขนาดไหนในช่วงข้าวที่เขาเรียกว่า ถ้าเป็นประมาณปลายๆเดือนนี้ก็น่าจะโอเคนะครับข้าวรอเกี่ยว จริงๆถ้าเป็นตามบิ่งนี้ก็ ประมาณสัก20 21เนี่ยครบ90วันนี่ก็น่าจะไม่เลยถ้าเกินนั้นไปหน่อยนะครับผมก็ พอมันเหลืองเริ่มเหลือง นะพอได้เกี่ยวนะครับผมแต่ก็ยัง ดูแล้วก็เกี่ยวไม่ได้นะครับผมเพราะยังไง อย่างบิ่งล่างนี่คือเนี่ยอย่างนี้เลยครับเพิ่งผลิตแป้งผลิตน้ำนม ครับ ก็ถือว่า งามครับข้าวปีนี้ก็ความเสียหายก็เนี่ยครับก็เสียหายเยอะมากปีนี้ เนื่องจากเราหว่านแห้งนะครับผมนะครับหว่านแห้ง ระบบน้ำมีปัญหาพอดี ก็เลยก็ ถือว่า เสียหายเยอะนะครับแต่ว่าปีนี้รอบนี้ ข้าวงามครับ ข้าวงามมากกับข้าวกข61นะครับผมปีนี้รวง ใหญ่ยาว นะครับ แต่ก็ดี ดูแล้วก็ บิ่งนี้ก็ 80% ครับเสียหายเล็กน้อยเป็นบางจุดนะครับ นี่ 80% เลยนะครับผมก็มาดู รวงนะครับมาดูรวงข้าวกันในช่วงที่ กำลังเหลืองนะครับผมก็โง้มขนาดนี้ก็ถือว่า ดูตามสภาพที่โง้มลงมาขนาดนี้ก็ถือว่า น่าจะน้ำหนักดีนะครับผม อย่างรอบที่ผ่านมาที่ทำเนี่ยคือถ้าขนาดมันการเริ่มเหลืองอย่างนี้ก็ยังแทบจะชี้โดอยู่เลยนะครับผมแต่รอบนี้ปีนี้ถือว่า งมขนาดนี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับผมก็ดู น่าจะ ส่วนน้อยก็มีข้าวลีบก็มีนะครับจริงๆก็มีครับเนี่ยก็มีแต่ว่าส่วนน้อยครับ ส่วนน้อย อย่างก็ฝนก็มาช่วงจังหวะที่ จริงน่าถ้ามา หนักอย่างนี้ประมาณสัก อาทิตย์ที่แล้วก็ น่ากำลังพอดีเพราะ ข้าวกำลังผลิตแป้งผลิตน้ำนมนะครับผม แต่ก็ มาไม่หนักก็ถือพอได้เปียกได้ชุ่มฉ่ำ ต้นข้าวไม่แห้งนะครับผมมันได้ผลิตน้ำ แต่ผลิตน้ำนมผลิตแป้งนะครับผม ก็เป็นบางรวงนะครับ เล็กๆน้อยๆ ถือว่าสมบูรณ์กับการบำรุงรอบนี้นะครับ กับข้าวกข61นะครับผมก็อย่างรวงนี้ก็ เช็คดูก็โอเคครับผม ก็มีมากนะครับรีบครับข้าวส่วนมากก็ เรียกว่าจะให้ เต็ม 100% ก็ยากหน่อย นะครับผมอันนี้ก็มีอาจจะมีรวงก็อาจจะมี บ้างนะครับ แต่ถ้าจะให้เต็ม 100% เลยก็ เขาเรียกว่ามันก็เนาะ มันก็เป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะ ทุกพื้นที่ที่ทำข้าวกันนะครับอาจจะมีลีบมั่งอะไรมั่ง เราจะวัดกันได้ก็ตรงนู่นแหละครับตอนรถเกี่ยวดูว่าที่มันเป่าให้เม็ดลีบๆออกมาจะขนาดไหนนะครับ ครับฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม พามาดูข้าวกข61อายุ80วันในยามเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะครับกับข้าวที่เริ่มเหลืองนะครับผม เริ่มเหลืองเริ่มเป็นทุ่งรวงสีทอง นะครับ พามาดู เขาเรียกว่าช่วงใกล้ โค้งสุดท้าย เริ่ม น่าจะนับวันถอยหลังได้เลยกับการ รอเกี่ยวเนาะ แต่มันมีบางจุด ที่กำลังเริ่ม ถอดรวงเข้ามาก็อาจจะรอหน่อยก็น่าจะ ปลาย เดือนนี้ก็ น่าจะโอเคนะครับผมปลายใกล้ประมาณสัก21 22ก็จะ21นี่จะครบ20 90วัน ก็น่าจะ ปลายเดือนนี้ถ้าเราต้องรอให้ ข้าวที่ ถอดรวงอย่างกลุ่มนี้นะครับเพิ่ง เริ่มจะผลิตแป้งผลิตน้ำนมนะครับผม แต่ปัญหาคือนี่แหละทั้งเรื่องนกแล้วก็ ฝนฟ้าถ้าจริงๆก็ มันตกมาก็ดีครับ สำหรับที่ว่าพอเราทำนาคันอยู่แล้วนะแต่ว่า ในกรณีของผมที่เริ่มเก็บเกี่ยวในใกล้เก็บเกี่ยวครับ ช่วงนั้นก็ต้องดูจังหวะต้องแข่งกับฝนเอานะครับผมเพราะ ช่วงเราทำมา เก็บเกี่ยวในช่วงหน้าฝนพอดีต้องดูว่า เดือนนี้ ฝนจะชุบหรือเปล่าหรือจะมาแบบ ภายเหมือนอาทิตย์นี้หรือเปล่านะครับแต่อาทิตย์นี้ก็มาแบบโปรยๆเขาเรียกว่ามาแบบ ฝนโปรยสัก 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับผมช่วงโปรยๆช่วงเช้าช่วง ใกล้สว่างงี้หรือช่วงดึกๆก็เป็น ที่กำลังมากำลังพอดีพอดีกับข้าวที่เรากำลังเหลืองเนาะ แต่มาอย่างถ้ามาอย่างวันนี้ ถ้าติดต่อกันมา 2-3 วันก็ เราก็ต้องดูทีหนึ่งแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะถ้ามันมาเยอะมาเกิน เราก็ มีบิ่งล่าง ข้าวหอมมะลิรองรับอยู่แล้วนะครับผม แต่ก็ถ้ามาช่วงเราเรียกว่าต้องรีบ ช่วงที่ว่าใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยครับคือถ้ามาช่วงนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาเราต้องรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับผมกับข้าวกข61ครับยังไงก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้ครับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มวันนี้ก็พามาดู ข้าวกข61ที่กำลัง เหลืองนะครับผม หลังจะเป็นทุ่งรวงสีทอง พามาพูดคุยพามาดูกันว่า รวงแต่ละรวงจะโน้ม ขนาดไหนหลายท่านอาจจะมีหลายวิธีที่สังเกตนะครับผม สังเกตว่าดูว่ารวงจะสมบูรณ์ขนาดไหนว่า จะมีเม็ดลีบขนาดไหนก็สังเกตดูที่รวงจะโน้มขนาดไหนนะครับผมนั่นคือน้ำหนัก ของข้าวนะครับดูแล้วก็ ปีนี้คือสมบูรณ์แบบครับผมอาจเสียหายเล็กน้อยเพราะเราหว่านแห้งนะครับผมก็ ถือว่า ประสบผลสำเร็จมา เขาเรียกว่า มาอีกขั้นหนึ่งกับการดูแลการบำรุง การลงข้าวกข61รอบนี้นะครับผมก็รอลุ้นแค่ วันเกี่ยวแล้วก็น้ำหนักนะครับว่าเราจะได้ขนาดไหน ครับที่เรา เขาเรียกว่าที่เราบำรุงไปนะครับวันปีรอบนี้ก็เปลี่ยนสูตรมาใหม่นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าสูตรใหม่คือเราก็ปรับไปให้ตามสภาพดิน สภาพดินของเรานะครับผม ก็ปรับปรุง เขาเรียกว่า ปรับปรุงไปเรื่อยๆก็หา การบำรุง หาวิธี ทำนะครับผมก็ เอามาจากกลุ่มพี่น้องในเกษตรมั่งคำแนะนำ หลายๆพี่ๆน้องๆนะครับผมก็เอามาผสมผสานกันครับที่ตัวเองทำอยู่ นะครับผมครับยังไงก็ฝากไปด้วยคลิปนี้กับช่องวันสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวยังไงจะคอยอัปเดต ดูเรื่อยๆนะครับผม จะอัปเดตจนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับผมกับข้าวกข61กับช่วงที่พายุกำลังเข้านะครับผม แต่ก็ คอยติดตาม ด้วยกันแล้วกันนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อไปเพื่อคลิป แต่ละคลิปที่ออกไปเพื่อจะได้หลายท่านอาจจะ เพิ่งทำนากัน นะครับผมก็จะได้ เพื่อจะได้เอาไปปรับ หรือไปปรับปรุงกับแนวทางที่หลายๆท่านทำอยู่ นะครับผม ครับไงก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงภาพฟาร์มคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ